สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการ AmuletStory นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวถือว่าเป็นปรมาจารย์ สายต้องใช้คำว่าอาจารย์ใหญ่ของสายเมืองกาญจนบุรีเลยนะครับต้องบอกเลยเพื่อนๆครับวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับที่จะเป็นกูรูมาแนะนำในเรื่องของพระพิมพ์ต่างๆของหลวงปู่ยิ้มต้องเป็นคุณอาสถิตหรือพี่สถิตราชบุรีของผมเองครับสวัสดีพี่สถิตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโทนครับ
ต้องบอกเลยว่าพี่สถิตเนี่ยเป็นคนที่เล่นนะครับสายหลวงปู่ยิ้มเนี่ยผมจำความได้เวลาผมเข้ามาเล่นพระเนี่ยผมก็จำว่าพี่เนี่ยคนนี้เวลาได้พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยต้องมาให้พี่ถิตดูนะครับวันนี้ผมจะถามพี่ถิตครับว่าพระหลวงปู่ยิ้มเนี่ยนะครับ พี่ถิตเนี่ยเข้ามา สนใจหลวงปู่ยิ้มเนี่ยประมาณสักกี่ปีนะพี่
ก็
พระหลวงปู่ยิ้ม
น่าจะ
30
ใกล้ๆอะครับ
30 ปีนะครับพระหลวงปู่ยิ้มเนี่ยผมจะอยากถามพี่นิดนึงว่า พระองค์แรกหรือว่าพระองค์ที่เริ่มดูเป็นหรือเป็นเจ้าของเองเนี่ย ซื้อจากเซียนหรือว่าพี่ซื้อได้เองพี่
ก็ซื้อได้เองสมัยนั้นก็ยังพอหาได้
ซื้อได้เอง เมื่อก่อนไม่แพง
ก็ยังไม่แพงมาก
แพงไหม องค์แรกเนี่ยซื้อเท่าไหร่พี่
องค์แรกมันไม่ใช่พิมพ์นิยมอะนะมันก็เป็นพิมพ์แข้งซ้อน
แข้งซ้อน
สมัยนั้นก็หลักหมื่น
โหหลักหมื่นนี่เหรอ สมัยนั้นหลักหมื่นเหรอ
ประมาณ2-3 หมื่นอะไรประมาณนี้
2-3 หมื่นนี่กี่ปีพี่
ก็20 กว่าปี
โอ้ ตอนนี้ต้องคูณประมาณ100 เท่า <laughs> แล้วพระหลวงปู่ยิ้มเนี่ยแยกเป็นกี่พิมพ์ไหนมีพี่เห็นผมเมื่อกี้ผมเห็นพี่มีหนังสือ
ก็มีพิมพ์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
มีหลายพิมพ์
โอเคเมื่อกี้เห็นหนังสือนี่โอเค นี่นะครับ
ครับ
อันนี้
อันนี้ก็คือพิมพ์นิยมเลย
นิยมสุดนี่คือพิมพ์อะไรครับพี่
พิมพ์ชลูด
อ๋อพิมพ์ชลูดชลูดเนี่ยมันมีทั้งมีปีกและไม่มีปีก
คือปีกเนี่ยบางองค์ พอกดแม่พิมพ์ไปปุ๊บพอเอาออกจากแม่พิมพ์เขาก็จะมีการตัดแบบพระท่ากระดาน
สับ สับแบบผ้ากระดาน
ใช่ครับ
ถ้าอันไหนที่มีปีกก็แสดงว่าไม่ได้สับ
ใช่ครับ
กดเลย
ใช่ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าเป็นเนื้อขี้เป็ดอะพี่มันเป็นยังไง
เนื้อขี้เป็ดมันก็จะออกดำๆนี่ครับแบบนี้ครับ
อ๋อแบบนี้คือเนื้อขี้เป็ด
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเนื้อที่จะออกเทาๆดำๆ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรนะอันนี้
เป็นเนื้อผงพุทธคุณ
อ๋ออันนี้ผงพุทธคุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับ
แป๊บนึงก็จะแยกเป็นอันนี้คือพิมพ์ชลูด
ใช่ครับ
ชลูดนี่ชลูดหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ที่ชลูดหมดและต่อพิมพ์ต่อไปพี่
ก็พิมพ์อุ้มท้อง
อุ้มท้อง
บางคนเขาเรียกพิมพ์สังกระจาย
พิมพ์สังกระจายอันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์สอง
ใช่ครับ
แบบนี้มีกี่เนื้อ
แบบนี้ก็มีทั้งเนื
เนื้อผง้
อแบบผงพุทธคุณแบบพิมพ์ใหญ่
พุทธคุณ แบบพิมพ์ใหญ่
แล้วก็มีเนื้อขี้เป็ด
เนื้อขี้เป็ด
มีสองเนื้อ
แล้วอันนี้ไม่ออกแดงๆพี่
ก็ผงพุทธคุณเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่สีสันการเก็บ
อ๋อ
การ
บางทีอาจจะมีแก่
รักษาผ่านการใช้อะไรประมาณนี้
พวกนี้คุกลักไหมพี่
ก็ที่จริงอ่ะมันก็จะเป็นผงคุกลักอยู่แล้วเพราะในเนื้อเนี่ยจะมีชิ้นลัก
เป็นผงคุกลัก มีเม็ดลักๆชิ้นลักต้องมี
มีทุกองค์
อ๋อทุกองค์ใช่ไหม
มากน้อยอะไรต้องมี
อันนี้พิมพ์อุ้มท้องพิมพ์ต่อไปครับพี่
ใช่ครับ ก็คือแข้งซ้อน
อ๋อแข้งซ้อนองค์ที่พี่บอก
ใช่ครับ
องค์ที่พี่บอกว่าซื้อสมัยนั้น
ใช่ครับ
องค์เท่าไหร่นะ
สมัยนั้นยังหลักหมื่น
20,000
2-3 หมื่น
20-30,000แข้งซ้อนนี่ดูจากตรงนี้ แข้งมันซ้อนกัน
ไม่ ก็คือม
อ๋อืมือ
อจะยกขึ้นมาปิดแล้วก็มีแข้งมาลักษณะแบบนี้
อ๋อ แข้งซ้อนอันนี้คือพิมพ์แข้งซ้อน
ใช่ครับ
อันนี้ก็ชะลูดแข้งหมอนนี่ก็มี
ก็มี
อ๋อแต่
ทีนี้ไอ้ส่วนมากคนมันจะไม่ค่อยรู้จักไอ้พิมพ์พิเศษก็มีอีกหลายพิมพ์
มีอีกหลายพิมพ์ไอพิมพ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับในที่บัญญัติไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็ยังมีอีก
ก็ถือเป็นพิมพ์พิเศษแต่คนก็ไม่ค่อยรู้จักมันก็ไม่ค่อยแพร่หลายส่วนมากคนก็จะรู้จักหนึ่งพิมพ์ชลูด
พิมพ์พิเศษไป อ๋อ ชะลูด
สองพิมพ์อุ้มท้อง
พิมพ์ท้อง
สามแข้งซ้อนที่คนรู้จัก
แข้งซ้อน แต่พวกแข้งหมอนนี่ก็จะมีเป็นพิมพ์
มี
ต่อไป มีอะไรครับ
ต่อไปก็จะเป็นพวกเครื่องราง
จะเป็นเครื่องรางหลวงปู่ยิ้มก็จะมีตะกรุดลูกอมเขาบอกว่าหลวงปู่ยิ้มเนี่ยเป็นต้นตำรับของ
ใช่ลูกอมโลกธาตุ ใช่
ลูกอมโลกธาตุเลย
ใช่
ปู่ใจก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
เป็นลูกศิษย์ใช่ครับ
เป็นลูกศิษย์ท่านปู่เปลี่ยนก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
ใช่ครับ ลูกศิษย์ ปูดี
ปู่ดี
ปูเหรียญ
ยิ้มเหรียญเปลี่ยนดี
ใจด้วย
ใจ
<laughs>
ยิ้มเหรียญเปลี่ยนดีใจอ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดโลกธาตุ
ใช่ครับ
โลกธาตุอันนี้ก็เป็นตะกรุดแบบว่าอันนี้ก็ต้องมาจากคำบอกเล่านะ
ใช่ครับ
พวกนี้เพราะต้องเป็น
เพราะพวกนี้มัน
ของเฉพาะ ไม่มีเอกลักษณ์
ไม่มีมาตรฐานไม่
ไม่มีเอกลักษณ์ถ้าอย่างนี้มีเอกลักษณ์นะครับ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้มีเอกลักษณ์อันนี้เป็นสิงห์
ใช่ครับ สิงห์
สิงห์งาแกะ
เป็นสิงห์เป็นเสือ
เป็นสิงห์เป็นเสือ
ใช่ครับ
พวกนี้เป็น
แหวนพี่รอด
แหวนพี่รอดมันก็มีทำหลายที่นะพี่
ก็คือลักษณะมันจะไม่เหมือนกันไงโทน
อ๋อมันจะมีหูตั้งๆแหลมๆนี้ถ้าเป็นหัวตั้งๆอย่างนี้จะเป็นปู่ยิ้ม
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ นี่ลูกอมสายสิญจน์
ใช่
ลูกอมสายสิญจน์แต่ผมเคยเห็นลงรักนะ
หมดละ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 
อ๋ออันนี้หมดแล้วนะ
ครับ
อ๋อโอเค ก็หลวงปู่ยิ้มเนี่ยนะครับโอเคแล้วที่พี่ใช้นี่ก็คือหลวงปู่ยิ้มใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ผมขอชมได้ไหม
พิมพ์พิมพ์ได้ครับพิมพ์ชลูด
อันนี้คือพิมพ์ชะลูด
พิมพ์นิยมเบอร์หนึ่งเลย
อันนี้ เบอร์หนึ่งเลย
ใช่ครับ
พิมพ์ชะลูด
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ ในยุคสมัยก่อนที่พี่เริ่มเข้าวงการหรือว่าเริ่มจะ ฟังจากรุ่นใหญ่ๆเขาคุยกันเนี่ยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ก็หลักแสนต้นๆ
ตอนนั้นหลักแสนต้นๆ20 กว่าปีที่แล้วแล้วตอนนี้ล่ะพี่
ก็ หลักล้าน
ต้องหลักล้านเนาะ บางองค์นี่ผมว่าเขาว่าองค์3 ล้าน จริงไหม
ก็มันก็มีคนขายกันไปแล้วนะ
โอ้โหปู่ยิ้มนี่คืออันนี้คือพิมพ์ชะลูดแล้วองค์เมื่อกี้อะพี่
ชะลูด อันนี้ก็พิมพ์ชะลูด
อ๋อนี่ก็ชะลูดเหมือนกัน
แต่มันจะเป็นเนื้อแบบขี้เป็ด
อ๋อเนื้อขี้เป็ดเนื้อดำๆอ๋อขี้เป็ดคือแบบนี้ผมนึกว่าแบบนี้
แบบที่ แบบที่โทนว่าเมื่อกี้นี้ ใช่ครับ ไม่ใช่
ผมก็งงผมก็นึกว่าขี้เป็ดคือเนื้อเทาๆอ๋อขี้เป็ดคือเนื้อดำๆแบบนี้
ไม่ใช่ครับ ก็พิมพ์เดียวกันพิมพ์เดียวกัน
พิมพ์เดียวกันพิมพ์เดียวกันเลยอ่ะแต่คนละเนื้ออันนี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณโอ้โหได้ความรู้มากๆเลย
ใช่ครับ แต่ ที่จริงอ่ะ มันเป็นเนื้อผงคุกลักนี่แหละ
เป็นคุกลักแต่มีเม็ดลักด้วยนะ
ใช่เห็นไหมโทน
มีเห็นมีเม็ดลักด้วย
เห็นไหม ส่องเข้าไปจะมีชิ้นลัก
เป็นชิ้นๆแล้วมีเศษไม้
จมอยู่ในเนื้อ ใช่
ผมเพิ่งเคยส่องปู่ยิ้มนะผมไม่เคยได้เลยในชีวิต
อะไรพูดไปเล่นไป
จริงๆเนี่ยไม่เคยได้ซื้อเลยหลวงปู่ยิ้มไม่เคยซื้อปิดตามไม่เคยได้แม้แต่องค์เดียว ไม่เคยได้เลย
ไม่น่าเชื่อ
<laughs> ไม่เคยได้เลยนะครับก็
เนี่ยเดี๋ยวทำรายการเสร็จกลับไปได้เลยเดี๋ยวเนี่ย
ต้องไปหาแล้วล่ะบารมีแต่ผมมีรูปภาพอยู่ผมนับถือท่านถือเป็นอาจารย์ใหญ่
ไปกราบหลวงปู่เดี๋ยวก็ได้
ต้องไปกราบหลวงปู่ก็
เพราะถ้าผมผ่านวัดทีไรผมจะยก
วัดอยู่ตรงไหนไม่รู้พี่
ก็
วิ่งเส้นเมืองกาญ
เมืองกาญ
อยู่ในเมืองอะไรปะ
มันต้องออกนอกเมือง
ออกไปไกลไหมพี่
ออกนอกเมืองจะไปทาง ตำบลวังดง
ตำบลวังด้งอ๋อ
เลยตัวเมืองไปไม่กี่กิโลครับ
ถ้าเกิดว่าท่านเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะไปนะครับศึกษาหรือว่าไปกราบนมัสการหลวงปู่ก็เชิญได้วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับจากพี่สถิตราชบุรีวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่สถิตมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับทิ้งความรู้ไว้สักเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพักคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999